ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง ในเรื่อง สิ้นกิเลสก็แล้วกัน ไม่ต้องรู้ว่า สิ้นไปเท่าไหร่ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 23 หน้าที่ 127 ข้อที่ 68 ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยนิ้วมือ หรือรอยนิ้วหัวแม่มือ ย่อมปรากฏอยู่ที่ด้ามเครื่องมือของพวกช่างไม้ หรือลูกมือของพวกช่างไม้ แต่เขา ก็ไม่มีความรู้ว่า ด้ามเครื่องมือของเรา วันนี้สึกไปเท่านี้ วันนี้สึกไปเท่านี้ วันอื่นๆสึกไปเท่านี้เท่านี้ คงรู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้น นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุตามประกอบภาวนาอยู่ ก็ไม่รู้อย่างนี้ว่า วันนี้อาสวะของเรา สิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้ วันอื่นๆสิ้นไปเท่านี้เท่านี้ รู้แต่เพียงว่า สิ้นไป ในเมื่อมันสิ้นไป สิ้นไปเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น